สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Stardew Valley นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในห้องอีเลียต เป็นเหตุการณ์ความรักกับอีเลียตนะคะ ถ้า น้องๆมาที่บ้านของอีเลียตในวันที่อากาศดีในฤดูใบไม้ผลิเนี่ย ก็จะเจอเหตุการณ์นี้นะ โอ้ ฉันไม่คิดว่าจะมีใครอยู่ตรงนั้น เราตอบไปว่า นี่ละกันเนาะ มันเยี่ยมมากเลย เพลงที่คุณเล่นน่ะ อ๋อ ขอบคุณมากนะ ฉันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก แต่ว่าฉันชอบที่จะเล่นมันน่ะ แต่มันเลิศนะ เอาเหงื่อแตกทำไม <laughs> พยายามที่จะเขียนหนังสือต่อให้จบนะ เลยทำทั้งวันทั้งคืนเลยก็เลยรู้สึกเหนื่อยล้าไปบ้าง แล้วก็มันแย่มากเลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นนะ เลยกลายเป็นตอนนี้เริ่มถังแตกแล้วอะ นี่ยังคิดอยู่เลยนะว่าจะไปเป็นทำฟาร์มแบบเธอดีหรือเปล่า เฮ้ย จะมาทำฟาร์มกับเราเหรอ อันนี้เขามีให้เราเลือกนะคะ ข้อแรกคือบอกว่ามันน่าจะยากนะ การทำฟาร์มสำหรับคุณเนี่ย อันที่สองคือได้สิ คุณอยู่ในฟาร์มได้นะ ฉันจะช่วยเอง นี่อ่อยมาก ข้อสอง ตอบข้อสองไป ฮะ <laughs> น่า จริงเหรอ ซีเรียสใช่ไหมเนี่ย ฟังดูดีนะ แต่ว่ายังไงฉันก็ต้องเขียนหนังสือให้จบอะ ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ดีแล้วนะ แต่ว่า ก็ขอบคุณละกันที่มีคนคอยคุยด้วยแบบนี้ ผมก็รู้สึกดีขึ้น แน่นอนอีเลียสเธอคุยได้ตลอดเวลาเลยนะ มีอะไรก็บอกได้ตลอดเวลาเลยนะอีเลียส <laughs> ก็เป็นเหตุการณ์ความรักน่ารักน่ารักกับอีเลียสนะคะ ตอนนี้เรามีหัวใจ6ดวงแล้ว อย่าลืมนะ ถ้าเข้ามาหาอีเลียสในวันอากาศดี ก็จะเจอเหตุการณ์ความรักแบบนี้แหละ